ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการจัดการหนูนะครับจัดการหนูในบ้าน นะ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าหนูที่มาที่บ้านเรานะเป็นเพราะอะไร หนูเนี่ยมันมาเพราะว่า มัน ต้องการมาหาอาหาร พอมันได้กลิ่นอาหารปั๊บเลยนะฮะมันก็จะวิ่งมาเลย แล้วมันก็จะมาที่แหล่งอาหารของเรา เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการก็คือ แต่ก่อนนี้ผมใช้วิธีการดักด้วยกรงนะฮะใช้กรงดักหนู ดักเสร็จแล้วมันก็มาอีกนะ ดักไปดักมามันก็มาอีกมันไม่จบอะฮะ ตอนหลังก็เลยใช้วิธีการใช้ EM เนี่ยนะครับ EM นะฮะ EM แต่ว่า EM เนี่ยมันมีหลายแบบ อันนี้จะเป็นซองเป็นซองเป็นผง ใช้โรยลงไปในน้ำนะฮะบางคนอาจจะใช้ EM ที่เป็นน้ำเป็นหมักอะไรก็ได้แล้วแต่ขอให้เป็น EM เพราะ EM เนี่ยจะสามารถดับกลิ่นอาหารได้นะฮะเป็น EM เนี่ยคืออินทรีย์จุลินทรีย์เนี่ยนะฮะจุลินทรีย์ ใช้ได้อย่างทีนี้ผมจะใช้ EM เนี่ยนะ ใส่ลงไปในน้ำนะฮะเดี๋ยวได้ลองดูนะฮะจะใช้ EM ใส่ไปในน้ำ นะฮะ EM เป็นซองนะฮะผมก็เทลงไปในน้ำ เนี่ย มากน้อยเท่าไหร่เนี่ยก็พอประมาณพอประมาณ นะฮะพอประมาณ อันนี้เป็นซองเป็นผง ผมก็ใส่ลงไป ใส่เพื่ออะไรเพื่อที่จะหมักเอาไว้สัก2 คืนนะฮะสัก2 คืนผมเทไปเอาแค่กะเอา โอเคนี่นะฮะ โอเคแล้วผมจะใช้ไม้กวน ใช้ไม้ ครับพอผสมพอเทลงไปในถังนี้ที่ผมเตรียมน้ำไว้แล้วนะฮะผมก็กวน นะฮะไม่ว่าจะเป็น EM แบบไหนก็ตามนะฮะเราก็ต้องกวนอย่างนั้นแหละฮะกวน คนก็เรียกคนก็ไว้นะฮะคนไว้ก่อน คนเพื่อให้มันกระจายไปทั่ว นะฮะถ้าเราใช้วิธีการหมัก EM เนี่ย จุดประสงค์ก็คือต้องการให้ EM มันละลายในน้ำแบบนี้ แล้วมันก็จะขึ้นฝ้าเราทิ้งสัก2 คืนนะฮะ ทิ้งไว้2 คืนให้ EM มันลอยขึ้นมาขึ้นฝ้า จากนั้นถึงเอาไปใช้งานนะฮะนี่ผมก็เพิ่งเทลงไปก็ต้องรออีก2 คืนนะ2 คืนคืนนี้ก็คือพรุ่งนี้หลังจาก2 คืนแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็EM นี่ใส่ไปก็หมักไว้แล้ว2 คืนแล้วนะครับ2 คืนแล้วคราวนี้ตักน้ำ ผมจะเอาไปใช้งาน นี่ครับ ผมจะเทสองขัน สองขันนี่เลยเทลงไปเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้เป็นที่ล้างจาน นะเทเพื่อทำความสะอาดมันจะหนูไปทำความสะอาดดับกลิ่นนะครับ ทั้งสองขัน ครับนอกจากตรงเมื่อกี้ที่ล้างจานนะครับผมก็จะมาตรงที่บริเวณที่น้ำจากการล้างจานเศษอาหารจะลงไปผมก็จะมาล้างตรงนี้ด้วย นี่ <coughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องเพิ่ม เนี่ยบริเวณนี้ เนี่ยตรงนี้ที่ตรงนี้ปกติแต่ก่อนนี่หนูเคยมาแถบนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เรา ใช้ EM เนี่ยนะฮะ ลาดไปทั่วบริเวณที่เราคิดว่าหนูจะมานะฮะโดยเฉพาะใกล้ๆแหล่งที่เราผลิตอาหารคือห้องครัวเนี่ยนะฮะสำคัญมากเพราะว่าห้องครัวเนี่ยทำให้เกิดกลิ่นอาหารนะฮะทีนี้มีว่า นอกจากเราใช้ EM แล้วเนี่ยนะฮะจัดการกับกลิ่นอาหารแล้วเนี่ย แต่ว่าการจัดการกลิ่นอาหารเนี่ยเราก็ดูว่าสักเดือนหนึ่งหรือว่า2 เดือนอยู่ที่เรานะฮะว่าเราจะจัดการ เท EM ลงไปในแถวๆบริเวณห้องครัวเนี่ยเมื่อไหร่อันนี้เราต้องดูเอง นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ในถังขยะของเราที่อยู่ในห้องครัว เราต้องของผมเนี่ยผมใช้วิธีการทุกๆเย็นหลังอาหารนะฮะหลังอาหารเย็นผมจะมัดใส่ถุงแล้วไปทิ้งข้างนอกแล้วเทศบาลก็จะเก็บไปทิ้ง นะฮะผมจะไม่เก็บเศษอาหารเอาไว้ที่บ้านนะฮะไม่มีเลยทุกๆเย็นเนี่ยนะฮะเราอาหารแล้วจะทำแบบนี้ทุกครั้งนะฮะมี2วิธีนี้แหละฮะรับรองได้ว่าหนูจะไม่มาเลยนะฮะหนูไม่มาเลย ที่บ้านผมไม่ตอนนี้ไม่มีหมูไม่มีหนูเลยนะฮะแต่ก่อนนี้ต้องใช้กรงดักหนูดักแม้ข้างในบ้านเนี่ยยังมีหนูเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับไม่มีแม้แต่ตัวเดียวครับ